กันทะคลกะชาดก ชาดกว่าด้วยตายเพราะไม่ประมาณตน พระพุทธองค์ทรงปรารภการที่พระเทวทัตทำกิริยาเลียนแบบพระองค์ และถึงแก่ความตาย ดังแสดงใน ชาดกดังนี้ ในอดีตกาลนานมาแล้ว ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ ณ เมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์ถือกำเนิดเป็น นกหัวขวาน อาศัยอยู่แถบป่าหิมพานต์ หากินอยู่ตามดงตะเคียน จึงได้นามว่า คทิรวนิยะ นกคทิรวนิยะมีเพื่อนอยู่ตัวหนึ่ง ชื่อ กันทะคลกะ หากินอยู่ตามดงแคฝอย วันหนึ่งนกกันทะคลกะไปเยี่ยม นกคทิรวนิยะ นกคทิรวนิยะจึงพาเพื่อนไปที่ต้นตะเคียนต้นหนึ่ง ใช้จะงอยปากเจาะตะเคียนต้นนั้น จนกระทั่งทะลุเข้าไปข้างใน แล้วคาบเอาตัวด้วงออกมาเลี้ยงเพื่อน นกกันทะคลกะ กินด้วงที่เพื่อนคาบออกมาส่งให้ ให้คล้ายขนมหวาน มันติดใจในรสชาติของด้วงยิ่งนัก หลังจากนั้นได้เพียรมาหาเพื่อนเสมอๆ นกคทิรวนิกะก็พามันไปเลี้ยงที่ตะเคียนต้นนู้นต้นนี้ทุกครั้ง วันหนึ่งนกกันทะคลกะเกิดมานะขึ้นว่า เพื่อนเราถือกำเนิดเป็นนกหัวขวาน เราก็เป็นนกหัวขวานเหมือนกัน ทำไมเราต้องหากินอาหารที่คนอื่นหาให้ให้เสียศักดิ์ศรีด้วยเล่า เราก็สามารถหาอาหารที่ต้นตะเคียนได้เหมือนกัน ว่าแล้วก็ไปบอกแก่เพื่อนเช่นนั้น นกคทิรวนิยะจึงห้ามว่า เจ้าเติบโตมาด้วยการหาอาหารตามต้นไม้ที่ไม่มีแก่น เช่นต้นงิ้วและต้นแคฝอย ธรรมดาต้นตะเคียนมีแก่นที่แข็งนัก เจ้าอย่าได้คิดทำเช่นนั้นเลยเพื่อน นกกันทะคลกะได้ยินดังนั้นก็บอกว่า เราไม่ได้เป็นนกหัวขวานเหมือนกับท่านดอกหรือ ว่าแล้วก็บินปือไปที่ต้นตะเคียนต้นหนึ่ง โดยไม่สนใจคำทัดทานของเพื่อน มันใช้จะงอยปากเจาะลงไปที่ต้นตะเคียนเต็มแรง จนจะงอยปากหักทันที ตาก็ทะลักออกมา หัวก็พลอยแตกไปด้วย มันไม่อาจจะทรงตัวเกาะต้นไม้อยู่ได้ จึงหล่นลงมา กองอยู่กับพื้นดิน มันเจ็บปวดทรมาน จึงเพ้อออกมาว่า ท่านผู้เจริญ ต้นไม้ที่มีใบละเอียด มีหนาม ที่เราเจาะเพียงครั้งเดียว ก็ทำให้หัวแตกได้ นี่มันเป็นต้นอะไร นกคทิรวานิยะที่บินตามมาได้ยินดังนั้น ก็เปยขึ้นว่า นกหัวขวานตัวนี้ได้เที่ยวเจาะหมู่ไม้ในบรรดาต้นไม้แห้งที่ไม่มีแก่น ภายหลังได้มาพบเอาต้นตะเคียนที่มีแก่นโดยธรรมชาติ ซึ่งเป็นที่ที่มันทำลายสมองเข้าแล้ว เปยแล้วก็บอกมันไปว่า ต้นไม้ที่เจ้าทำลายสมองตัวเองนี้ชื่อว่าต้นตะเคียนนะเพื่อน มันได้ยินแล้วก็หมดลมหายใจอยู่ตรงนั้นเอง พระบรมศาสดาครั้นตรัสเล่าเรื่องนี้จบแล้ว ทรงสรุปว่า นกกันทคลกะในครั้งนั้นได้มาเป็นพระเทวทัต ส่วนนกคทิรวานิยะคือพระองค์เองดังนี้ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ